สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ เจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ พูดคุยกันหลังเกมนะครับ ที่ Spotify Camp Nou ในแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ หก ของรอบลีกเฟสครับ บาร์เซโลนาพลิกชนะไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ต สองประตูต่อหนึ่ง เป็นเกมที่ต้องบอกว่าบาร์ซ่าน่ะทำได้ตามเป้าหมายก็คือก่อนลงสนามเกมนี้บาร์ซ่าไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องชนะให้ได้เท่านั้น เพื่อที่จะต่อความหวังในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ด้วยการเป็น top แปด top แปด ของรอบลีกเฟสและไม่ต้องไปเพลย์ออฟนะครับ ซึ่งหลังจากสิ้นเสียงนกหวีดสุดท้ายของดาวิเดมาซ่าก็ได้สามคะแนนสำคัญไปครอง แต่ประเด็นที่อยากชวนคุณผู้ชมคุยก็คือเกมที่ออกมาเนี่ยนะครับในแง่ของการครอบครองบอล กับในแง่ของประสิทธิภาพในการเข้าทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งกัน บาร์เซโลนาเนี่ยครองบอลเหนือกว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็แทบจะเบ็ดเสร็จเลย เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ยถีบสูงไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลับสร้างโอกาสได้ค่อนข้างน้อย ในส่วนของครึ่งแรกเนี่ยเป็นครึ่งที่น่าผิดหวัง เลวี่โอเคครับ มีโอกาสชาร์จลูกเปิดของราฟินญาเข้าไป แต่ว่าราฟินญาล้ำหน้าก่อน แต่หลังจากนั้นเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าเจอคู่เซนเตอร์ของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั้นประกบอยู่ ส่วนลามินยามาลนะครับ ดิโนท็อปมอลเลอร์ วางหมากมาแบบ double team เลยครับ รุมสอง ก็ทำให้เล่นได้ค่อนข้างยากลำบาก เกมในครึ่งแรกของบาร์ซ่าจึงค่อนข้างน่าอึดอัด ครองบอลได้เยอะแต่สร้างโอกาสได้น้อย เรียกได้ว่าไม่สมดุลกัน ขณะเดียวกันนอกเหนือจากเจาะไม่ได้ก็ยังไปเสียประตูในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นจังหวะที่ลามินยามาลโดน double team แล้วเสียบอล เนธาเนียน บราวน์นะครับ แบ็กซ้ายของทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะตัดบอลได้แล้วก็อาศัยเทคนิคส่วนตัวครับ พาบอลทะลุผ่านมาแล้วก็จ่ายตัดแนวรับคู่เซนเตอร์ของทาง บาร์เซโลนาอย่างเปากูบาซี่ แล้วก็ทางด้านของ เคลาดมาตินเข้าไปให้กับแองกาสคนาฟนะครับ ก็บอกว่าจังหวะนี้ มันเป็นจังหวะที่ค่อนข้างน่าหงุดหงิด เพราะ บาร์เซโลนาเนี่ยเห็นจุดเกิดเหตุจุดเริ่มต้นของประตูเนี้ยนะครับ ตั้งแต่จังหวะที่ลามินยามาลเสียประตู แต่กลับ เอาไม่อยู่ โอเคครับ ต้องให้เครดิตกับทางด้านของเนธาเนียลบราวน์ที่คล่องแคล่วนะครับ นอกจากตัดได้แล้วยังแกะออกมาได้อย่างสวยงาม แต่จังหวะที่บราวน์แกะออกมาได้เนี่ย มันก็ยังไม่ถึงกับอันตราย และตัวที่จะรับบอลเนี่ยก็มีแค่ทางด้านคนาฟคนเดียวเท่านั้น ซึ่งมันคาดเดาได้ค่อนข้างง่ายนะครับ คู่เซนเตอร์บาร์ซ่าก็ยืนอยู่ตรงนั้น แต่ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ ส่วนตัวเสริมที่เข้ามาช่วยอย่างอเลฮันโดบาเดก็วิ่งมาไกล แต่พอมาถึงจุดที่ เข้าใกล้คนาฟเนี่ยบอลมันเข้าสู่กรอบเขตโทษละไม่กล้าทำอะไรมากนั่นจึงเป็นประตูที่น่าหงุดหงิดนะครับบาร์ซ่ารู้ว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะเล่นงานพวกเขายังไงก็คือเล่นด้วยจังหวะความเร็วแล้วก็เล่นกับพื้นที่ที่ค่อนข้างจะกว้างกับลายที่ดันขึ้นมาสูงของบาร์เซโลนาท้ายสุดก็เสียประตูไปซึ่งเอาจริงๆประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่ากังวลเพราะโอเคครับบาร์เซโลนาพลิกกลับมาชนะได้แสดงให้เห็นถึง mentality ที่แข็งแกร่งแต่ท่านนับดูนะครับนี่เป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแล้วที่บาร์เซโลนาเสียประตูให้กับคู่แข่งไปก่อน สี่จากห้าเกมพลิกชนะได้แต่ถ้ามองกันถึงอนาคตข้างหน้าถ้าขืนยังออกสตาร์ทแบบเฉื่อยแล้วก็เหนื่อยเข้าสู่เกมช้าแบบนี้ โดนเขานำไปก่อนในรอบลึกๆหรือเกมสำคัญเจอกับทีมที่มีคุณภาพสูงๆมันไปไม่รอดนะครับโอกาสที่จะ comeback กลับมามันยากมากนี่จึงเป็นจุดหนึ่งที่น่ากังวลในส่วนของ ฮันซี่ฟลิกนะครับพูดถึงนิดหนึ่งฟลิกทำได้ดีครับในแง่ของการแก้เกมการถอดเอาเฟมิโลเปสออกส่งมาคัตแรชฟอร์ดไปเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยน dynamic ของทีมเป็นการจุดประกายการกลับเข้าสู่เกม การตีเสมอของทีมอย่างแท้จริงเลยนะครับแต่กระนั้นก็ตาม line up สิบเอ็ด คนแรกของฟลิกเองเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบมากนะครับเดยองนะครับเอ๊ะนั่งทำไมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรุกส่วนตัวผมไม่ได้มาเก่งหลังเกมแต่ผมรู้สึกว่าแรชฟอร์ดควรจะได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงนะครับส่วนใครจะเล่นเป็นเบอร์สิบก็อาจจะต้องใช้ราฟินญาเล่นอย่างไรก็ตามฟลิกก็มาแก้ตัวจากการเปลี่ยนแรชฟอร์ดลงไปในครึ่งหลังได้ซึ่งก็ถือว่ามีผลต่อชัยชนะของทีมในส่วนของมาคัสแรชฟอร์ดคือ game changer ตัวจริงเลยนะครับลงไปแล้วทั้งความเร็วความแม่นยำของเขาเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันเล่นงานแนวรับของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตได้ถือว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ของทีมแต่ที่ต้องบอกว่า outstanding ที่สุดก็คงจะเป็นกองหน้าตัวที่ไม่มีใครคาดฝันอย่างชูสกุงเด้มงสองประตูคือการช่วยให้ทีมนั้นรอดพ้นนะครับจากสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างแท้จริงในช่วงเวลาเข้าได้เข้าเข็มคับขันนะครับมองหาใครไม่เจอกุงเด้ยังสามารถที่จะ offer บอลที่มีคุณภาพแบบนี้ให้กับทีมได้การโหม่งลูกนั้นสองลูกต้องบอกว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับสะท้อนให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพสูงไม่ใช่เพียงแค่การเล่นเกมรับเท่านั้นแต่เกมรุกก็ยังหวังพึ่งพาได้ด้วยนะครับโอเคบาร์ซ่าชนะเกมนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็มีหลายๆอย่างให้เรียนรู้ทั้งเรื่องของการครอบครองบอลที่หลายๆเพลย์มันไม่มีคุณภาพทั้งเรื่องของการเลือกตัวผู้เล่นนะครับซึ่งก็คงจะทำให้ฟลิกนั้นต้องนำมาปรับปรุงต่อไปครับ